สวัสดีครับพวกผมบ่าวสกลคนสว่างครับ ตอนนี้เวลา หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับจะมีพี่น้องแรงงานไทยที่จะบินลำเดียวกัน ที่ลงชื่อในกลุ่มประมาณสี่สิบสามท่านไปจะพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น พี่น้องแรงงานไทยนะครับที่กำลังจะ บินไปพร้อมกันนะครับเบิ่งกระเป๋าพี่น้อง เต็มเลย นี่คือกระเป๋า นะครับ เพิ่นก็นั่ง นั่งเล่นนั่งคุยกันนะครับเหลือเวลาอีกดนนะครับก็จะได้บินนะครับผม ทางพุ่นก็มีพี่น้อง อู้นั่งอยู่ทางพุ่น นะครับ นะครับเมื่อนี้ บินพร้อมกันน่าจะแปดสิบกว่า ท่านนะครับผมในลำเดียวกัน <coughs> แล้วก็มาพ้อน้องโน้ตพร้อมแต่ว่าน้องโน้ตนี่บินคนละลำพี่น้องนะครับ น้องโน้ตกำลังคุยโทรศัพท์อันนี้น้องโน้ตบินตีสองนะครับผม อ่านี่บรรยากาศสดๆนะครับผม ตอนนี้เลย เวลา หกโมงสี่สิบแปดนาที นะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับผมบินประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนะครับผม นี่ครับผมนะครับนั่ง ตั้งวงกันนะครับเตรียม รอครับผมรออย่างเดียวนะครับตอนนี้รอ รอไอ้ ขึ้น รอไอ้ฮอดเวลานะครับที่ทุ่มหาทุ่มแม่นเมื่อนะครับผม ที่อยู่น้ำกันปะ แม่นเมื่อนะครับนี่นั่งอยู่นี่ครับผม เตรียมตัวกระเป๋ามาฮอดพี่นะครับมีแต่ทีมงานอิสราเอลเลยครับนี่ นะครับผมนั่งรอ เวลาอย่างเดียวนะครับ ครับ มันบ่ได้เงินครับไปอิสราเอลดีกว่าครับ <coughs> ครับ เริ่มหิวน้ำเลยพี่น้องนี่ครับแถวนี้แม่นเมื่อนะครับผม กระเป๋ากระเป๋าแถวนี้แม่นเมื่อนะครับผมอยู่ สองที่ชิปนะครับทีมงานที่ไป อิสราเอลนะครับผมทีมงานที่ไปอิสราเอลเมื่อนี้มีบินอยู่ สองไฟนะครับผมสองไฟมี ตีสอง ตีสองแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับตีสองนี่จะเป็น ต่อเครื่องนะครับผมต่อเครื่องแต่ว่าตี หนึ่งครึ่งนี่สายตรงนะครับของผมนี่ได้ สายตรงคือตีหนึ่งครึ่งนะพี่น้องดีเนี่ยนะครับข้ามไปต่อเครื่องครับไปลงจอแดนนะครับผมข้ามไปต่อเครื่องก็เลย มีทีมของงานของน้องโน้ตนะครับได้ไปต่อเครื่องอยู่จอแดนนะครับแล้วไป อิสราเอลต่อนะครับผมมีสองลำนะครับมื่อนี้แม่นเมื่อเลยครับนี่นั่งอยู่นี่ครับผม เอาลุยพี่น้อง <coughs> ลุยลุยนะครับ ไปสู่งานต่อนะครับผม ทุกคนก็มีจุดหมายเดียวกันคือ ไป หาเงินนะครับผมหาเงินหาเงินนะพี่น้องเนาะ โอเค บรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิครับกำลังจะทุ่มหนึ่งพี่น้องอ่ะ อีก ห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงหกชั่วโมง ก็จะได้บินแล้วนะครับผม บรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิครับ อ่า บรรยากาศครับผมไฟบินเที่ยวบินนะครับนี่ นี่ก็เป็นตารางการบินนะครับผม ตารางการบินดูได้นะครับผม โอเค อ่ะ ไปมีแต่พี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับไปสู้ ล่าเงินซิกนำกันครับผม โอเคครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ อ่าเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าอ่า ไอ้ผู้ที่ต่อต่อเครื่องนะครับผมไม่ลงจอแดนนะครับ ลำพิษก่อนนะครับมาถามแล้วไปลงดูไบพี่น้องดูไบนะครับแก้ข่าวนะครับคลิปที่จะลงนี่นะครับผมไปลงดูไบเด้อประมาณจอแดนครับผม